ครับด้านหลังผมนี้นะครับว่าสวยแล้วนะครับแต่ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับจะยิ่งทวีความงดงามขึ้นไปอีกเพราะจะมีการยิงพลุชายหาดถึง สองพัน นัดนะครับซึ่งยาวที่สุดในประวัติหัวหินที่เคยมีมานะครับและจะถูกบันทึกว่าเป็นพลุชายหาดที่สวยที่สุดครั้งหนึ่งของโลกเกิดขึ้นที่นี่นอกจากนี้จะยังมีการแสดงของศิลปินระดับโลกที่จัดให้โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเกิดขึ้นด้วยครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือภาพบรรยากาศความคึกคักนะครับในการเตรียมความพร้อมของบรรดานักดนตรี แล้วก็แดนเซอร์รวมไปถึงแฟนคลับนะครับและนักท่องเที่ยวที่มาชมความงามยามอาทิตย์อัสดงที่ชายหาดหัวหินและรอเฝ้าชมการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินดังจากทั่วประเทศไทยและศิลปินต่างประเทศโดยเฉพาะศิลปินเกาหลีคิมยุกยอมนะครับสมาชิกวง ก็อตเซเว่น และการแสดงพลุนะครับที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตั้งใจให้เป็นไฮไลท์สำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศที่เดินทางมาส่งท้ายคืนข้ามปีที่ชายหาดหัวหินในค่ำคืนวันนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับ
ที่ไฮไลท์จริงๆเนี่ยมีอยู่สองที่นะครับ ก็มีที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลนะครับ โดยบริเวณหาดทรายแห่งนี้นะครับ ก็จะมีศิลปินต่างชาติที่เชิญมานะครับ เป็นคิมยุกยอมนะครับอาอยู่ ในวงของ ก็อตเซเว่นนะครับ แล้วก็ที่ไฮไลท์จริงๆก็เราได้ดูพลุก่อนใครนะครับ สองพัน นัดที่บริเวณชายหาดแห่งนี้นะครับ ในเวลาสี่ทุ่มนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะข้ามไปที่ บลูพอร์ตนะครับ ก็จะไปร้องเพลงเขาดาวกันนะครับ
ส่วนที่บริเวณบลูพอร์ตนะครับขณะนี้ก่อนที่จะถึงเวลาเขาดาวครับอย่างที่นายอภิชัยฉัตรเฉลิมกิจรองผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกนะครับจะมีการเขาดาวที่นั่นขณะนี้ครับก็มีประชาชนทยอยไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับต้นคริสต์มาสที่สูงที่สุดในหัวหินครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนสีสวยงามนะครับตามจังหวะดนตรีด้วย และอย่างที่บอกครับการท่องเที่ยวที่นี่นะครับเป็นไปอย่างคึกคักโดยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหัวหินนะครับเป็นที่ปักหมุดของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับที่เดินทางมาท่องเที่ยวบางส่วนก็ไปไหว้พระขอพรอย่างที่เห็นในภาพนะครับก็คือบรรยากาศที่วัดห้วยมงคลครับ แล้วก็ที่ท่าอากาศยานหัวหินครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นกันครับมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากบินตรงจากเชียงใหม่เข้ามาเที่ยวหัวหินเต็มทุกเที่ยวบินครับเพราะบอกว่าต้องการเปลี่ยนบรรยากาศนะครับหลังจากที่สัมผัสอากาศหนาวในภาคเหนือแล้วก็ต้องการมาชื่นชมความงามของท้องทะเลไทยที่หัวหินด้วยครับ ต้องจับตานะครับในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับว่าพลุชายหาดที่นี่นะครับจะงดงามเพียงใดครับ